อะไรวะนะ
อะไรวะนะ
ยินดีต้อนรับสู่ Escape from Tarkov นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แบบ Interchange ตอนกลางคืนนั่นเอง ตั้งใจว่าจะมาล่าบอสคิลล่ากันที่นี่นะ ก็เลยใส่ Night Vision มาด้วย มุมมองภาพก็เลยจะแปลกนิดนึง แต่ว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงเนี่ยก็ไปรอดูกันนะ
เสียงทางซ้ายนั่นอะไรวะ
นั่นดิ ผมก็ได้ยินเหมือนกัน
แล้วไอ้คนที่วิ่งนั่นคือใคร
แล้วมันวิ่งแล้วมันหอบเลยนะ หรือว่าเป็นเสียงเทพหอบ
เออ ไม่ใช่
อุ๊ยเจ็บ
เอา
เข้าเบ้าตาเลยนัดเดียว ไม่มันมีสครับอยู่ด้านหลังตัวหนึ่ง เอาเกาะมา ตามเลย ปิดประตู
ผมต้องทำยังไงกับชีวิตอ่ะในทีเนี้ย
<laughs>
ทำไงอ่ะ
รูทหรือว่าไปยิงบอสก็ได้ครับ
ไม่คนเดียวเนี่ยนะ
เอ้า ปกติเขาล่าบอสกันคนเดียว
เขายิงกันน่ะ ทำไงดีอ่ะ ปาระเบิดแล้วตายในนี้ไหม
ยิงกันตรงไหน
<laughs> ปาระเบิดแล้วตายในนี้ไหม
โอ้โหท่าน ท่านเกียร์ก็เต็มเกาะปืนก็ดีเดี๋ยวรีบตาย
ก็มันมืดไม่อยากไปอ่ะ
วิ่งออกเอ็มคอมไปเลย ออกมาจากตรงนี้เลี้ยวซ้ายลงบันไดสาม
ไม่เจอคนเหรอ
ตอนนี้อาจจะไม่ แต่สักพักอาจจะเจอ เนี่ยลงบันไดสองเลยก็ได้
เอา
แล้วก็พุ่งตรงไปเลย กระสุนมันแรง โอ้โห
เฮ้ยคนปะน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยคนปะน่ะ เฮ้ยคนนี่เหี้ย
ฆ่ามัน รีโหลด ยิงขามัน แหม
<laughs>
แหม เลือดไหลเล็ก
ยังเช็คตรงบันไดเลื่อนอยู่
Five minutes later.
ผมคิดว่ามันไปแล้วอะ
แต่เมื่อกี้มันยังกรุ้งกริ้งอยู่เลยนะ
ใช่มันคว้างระเบิดเหรอ
รู้ว่าผมอยากกินศพเพื่อนมัน
หึ
เหมือนผมยิงล่วงไปตัวหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่มันมีสองคน อืม
ผมคิดว่ามันเก็บศพเพื่อนแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
ทำไมไม่ได้ยินเสียงกองแก๊งอ่ะ
ไอ้บันไดเลื่อนไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้กองแก๊งเหมือนมันไปเช็ค
ถ้ามันเล่นแบบหนูนี่แบบน่ากลัวมากเลยนะ
อยากไปดูศพอะ
ไปดิ
แต่ผมจะโดนมันยิงอะดิ
เคลียร์พื้นที่ก่อนนะก่อนรื้อศพ
ต้องเคลียร์ยังไง
เช็คทุกมุมที่คิดว่ามันจะมีคนดักได้โอ้ถ้าออกมาขนาดนี้โอเคตรงนี้ไม่มี
อะไรวะนะ
อะไรวะนะ
อ้าว
คนนี่หว่า
นี่มึงคนเหรอเนี่ย
เอ้าไอ้เอ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ คนจริงๆด้วยอ่ะ
คนแล้วก็ห้าด้วยท่านท่านยิงเข้าเบ้าตามันอ่ะมันมันมันหาว่าท่านแฮกแล้วเนี่ยวันเนี้ย
อะไรวะนะกูงงเลย
ไอ้ท่านนึกว่า scav วิ่งมาโง่
เนี่ย
เวลเวลเท่าไหร่อ่ะเวลเท่าไหร่ดูดู
สามสิบกว่าสามสิบสี่
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้ผมก็งง ผมต้องควรกินเกาะมันใช่ไหม
เอาเกาะมันมาอย่างเดียวก็พอครับปืนก็จะ
อะไร นี่ล่ะ
หมวกห่วย
อ๋อมันไปซ่อนในวิชั่นเหรอ
ชอบตอนที่พืชอะไรวะน่ะ
อะไรวะนะ
อะไรวะน่ะคือถ้ามึงจะคือถ้าจะวิ่งยัดคนน่ะเองไม่เอานะเพื่อนมันตายจริงด้วย
ก็ใช่ผมบอกแล้วว่ามันน่าจะเพื่อนมัน เพราะผมเห็นแล้วว่าชุดมันเต็มเลย
<laughs> รู้ซะบ้างเจอเทพเนื้อทองเข้าไปนี่ได้ไปสองท่าน
งงเลยอ่ะ
อะไรวะนี่
ไม่รู้สิ
โดน report แล้วเทพเนื้อทองโด้นไปโอ้
โอ ลูกท็อปด้วย
โหลูกท็อปด้วยเอาสิพอรู้ว่าเป็น พี เอ็ม ซี แม่งขำอะ
เอองง
แล้วเกาะแล้วเกาะแล้วหมวกนี่คือแบบแล้ว night vision มึงอะไม่ได้ดีเลยด้วยนะ night vision สองตา
อ๋อ ไม่เป็นไรกินปืนกับเกาะแล้วจับจับจำมั่มกลับบ้าน
ในขณะที่เราตายเพราะโดน scav ยิงเข้าเสยคาง
<laughs>
ฝั่งนี้ยิงอย่างมัน
ไม่มันกลัวผมไม่ชอบผมไม่ชอบยุ่งกับใครเท่าไหร่ รู้สึกว่าโชคดีชะมัดเลย ถ้าไปรีเพย์ดูมันต้องตลกมากแน่ๆ